สวัสดีครับผมเก้งจอนไทยมุมแมลงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมุมแมลงนะครับฮัลโหลนะครับฮัลโหลไซส์ปกตินะครับ แล้วก็ฮัลโหล Storm นะครับผมก็ เป็นมุมแมลง indoor นะครับ ไม่ใช่มุมแมลง outdoor นะครับ แต่ก็สามารถเล่น outdoor ได้นะครับ แต่จะไม่ค่อยสู้ลมนะครับ เพราะเขาเป็นพลาสติก บางนะครับ ประมาณมิลนึงนะครับผม นะครับ <coughs> มุมแมลงตัวนี้นะครับ ก็ใช้ระยะ วงประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ ในการใช้พื้นที่ในการเล่นนะครับผม สำคัญนะครับ วิธีการขว้างมุมแมลงอันนี้ผมจะพูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ซื้อกีตาร์ยังไงก็ต้องฝึก ถึงจะเล่นเป็นเพลงงั้นมุมแมลงก็เป็นเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ กีฬาชนิดหนึ่งนะครับ <coughs> อยู่ในมือผมผมขว้างได้ อยู่ในมือของคุณลูกค้านะครับ ก็ต้องฝึกนะครับ ถึงจะขว้างได้เช่นกันนะครับ มันไม่ใช่ รูปแบบสำเร็จนะครับ ดังนั้นวิธีการขว้างที่ถูกนะครับ ก็ <coughs> คีบมุมแมลงลักษณะนี้นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ คีบลักษณะนี้หันด้านสีเข้าด้านตัวเสมอไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ หรือตัวนี้ก็ต้องหันด้านสีเข้าหาตัวนะครับ สะบัดมุมแรงด้วยข้อมือนะครับ ใช้ข้อมือเป็นหลักนะครับสะบัดให้เขาเกิดแรงหมุนนะครับ ไม่ใช่โยนนะครับ สะบัดไปข้างหน้าให้เขาหมุนนะครับ ให้มีแรงหมุนนะครับ องศาในการสะบัด 90 นะครับ ถึง 45 เลือกเอาครับตามความถนัด ถ้าสะบัดแบบนี้นะครับ ก็ต้องสะบัดนี้นะอย่านอนนะครับ ห้ามนอนนะครับ ถ้าสะบัดแนวนอนปุ๊บมุมแมลงจะบินขึ้นสูงแล้วก็ตกลงนะครับ ซึ่งปกติถ้ามุมแมลงปาแนวกึ่งตั้งๆอย่างเงี้ยนะครับเอียงๆเนี่ย เขาก็จะพลิกตัวแล้ววนกลับมานะครับ แต่ถ้าปาเป็นแนวนอนเลยเขาก็พลิกตัวเหมือนกันครับ แต่พลิกตัวแล้วบินขึ้นนะครับ แล้วก็ตกไม่วนกลับมา ดังนั้นสำคัญนะครับคือ พยายามขว้าง กึ่งตั้งนะครับ ไม่จำเป็นต้อง 90 ก็ได้ครับ แต่ถ้าฝึกจนชำนาญจะ 90 ก็ลองดูนะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่ผมถนัด 90 นะครับ เพราะว่าผมฝึกมาประมาณปีกว่าละ นะครับผม มุมแมลงตัวนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ขว้างนะครับ ให้ยกปีกประมาณนี้ครับไม่ต้องยกเยอะครับ 1 2 3 3 วินะครับ แล้วก็ปล่อยเพื่อให้เขารับลมได้นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าบางอันเนี่ยที่ทำมือมุมแมลงเนี่ยเป็นมุมแมลงทำมือนะครับ ผมก็ไม่รู้บางอันมัน อยู่ในส่วนโค้งของพลาสติกหรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่ในส่วนโค้งเขาก็จะงุ้มลงเขาก็จะทำให้บินต่ำลงนะครับ ดังนั้นผมก็ แนะนำลูกค้านะครับ ให้ยกปีกสูงขึ้นก่อนนะครับ เพื่อดูว่าแล้วลองเทสขว้างเบาๆดูว่าเขาล่อนเป็นไง ถ้าเขาล่อนแล้วบินต่ำเราก็ยกปีกเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเขาบินสูงไปเราก็กดปีกเขาลงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่เป็นไปได้นะครับ ให้เขาบินสูงไว้ก่อน แล้วเราจะได้ ตั้งหรือปรับค่าเขาได้นะครับผม ถ้าบูมเมอแรงบินกว้างไปเราอยากให้บินแคบนะครับเราให้เลือกปีกใดปีกหนึ่งผมเลือกอันนี้ให้แล้วกันนะครับสีเขียวนะครับ บิดลงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ หันด้านสีขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็บิด ปลายปีกลงอย่างนี้ครับเขาจะบินแคบลงนะครับผม แล้วถ้าบูมเมอแรงปาในวันที่ไม่มีลมนะครับ ปาแล้ว <coughs> เกิดเลี้ยวก่อน <coughs> ให้เปิดปลายปีกขึ้นอย่างนี้นะครับ หันด้านสีขึ้นนะครับเปิดปลายปีกอย่างนี้ครับผมเลือกสีส้มนะครับ นั้น บินแคบหรือบิน วนก่อนเนี่ย <coughs> คนละปีกนะครับพยายามเลือกคนละปีกนะครับ เพราะว่า บูมเมอแรงก็มีการตั้งจูนได้เหมือนกันนะครับปรับจูนว่าจะให้เล่นแบบไหนได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่การขยับปีกของเขานะครับผม อันนี้ทริคนี้อาจจะถ้าอยากได้เพิ่มเติมอะไรก็ inbox มาสอบถามได้นะครับผมก็จะ ทำคลิปส่งไปตอบคำถามให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบูมเมอแรงของคุณอิทธิพลนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับสามารถบินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนจัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนนะครับ เมื่อสักครู่บินต่ำ นะครับก็ ยกปีกขึ้น อันนี้โดนลมนะครับลมกด ก็บูมเมอแรงสามารถบินได้นะครับซึ่งฝนกำลังจะตกเลยนะครับเนี่ยมีลม เมื่อสักครู่ครับมันก็จะมีบินต่ำด้วยแล้วก็โดนลมกดลงต่ำด้วยเช่นกันฉะนั้น บูมเมอแรงครับมันก็มีสภาวะของลมเข้ามาเกี่ยวข้องในการเล่นด้วยนะครับก็ ยังไงก็ เลือกที่ไม่มีลมนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้บินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับว่าสามารถบินได้หรือเปล่านะครับ บูมเมอแรงสามารถบินได้นะครับ ลายสีดำเหลืองตัวนี้นะครับ ก็สรุปนะครับ ทั้งสองตัวนี้สามารถบินได้นะครับ ยังไงก็ฝึกวิธีการขว้างที่ถูกต้องให้ได้นะครับ แล้วก็จะเล่นได้สนุกนะครับ ส่วนติดขัดอะไรอยากได้ อะไรเพิ่มเติมเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็ inbox มาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปส่งไปให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ ผมเก้งจอนไทยมุมแรง Goodtime99Shop สนุกไม่รู้จบ สวัสดีครับ